สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GORILLA TV ด้วยนะครับ วันนี้พี่จะมาบอกเลยว่าโคตรคุ้มเลยครับผมเกี่ยวกับคนที่อยากได้เพชรและเพชรตัวเองน้อยนะครับผมบอกเลยงานนี้รับไปเลยฟรีๆ500 กว่าเพชรนะครับผม ถามว่าพี่มันต้องเติมไม่ใช่เหรอใช่ครับผมแต่พี่ก็มีเทคนิคดีๆนะครับผมสำหรับคนที่อยากหารายได้เสริม หาเงินเติมเกมแบบฟรีๆไม่มีเงินนะครับผมหรือจะไปเติมมากกว่านั้นก็ทำได้นะครับผมก็วันนี้เราจะมารับเพชรกันแบบฟรีๆยกเซิร์ฟเลยสำหรับคนที่ดูอย่าลืมกดแชร์พี่ด้วยนะครับบอกเพื่อนๆด้วยนะครับผมก็มีเทคนิคเล็กน้อยมานะครับผมรับฟรีๆเลย520 เพชรนะครับผมมาถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยก็อย่าลืมฝากกด like กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูของใหม่นะครับผมมีทางด้านของ Sky Wing Dragon นะครับผมแต่พี่ก็ไม่ได้เอานะคือพี่ทำยังไงก็ได้ให้เพชรคือ เอาง่ายๆสำหรับสายฟรีนะครับผมก็คืออาจจะมีเพชรน้อยเพชรศูนย์อะไรยิ่งดีเลยนะครับผม นี่ skin หมัดนะครับผมเป็น skin หมัด rare ด้วยนะครับผม8ที่ก็เหมาตู้ก็พันเกือบ 2,000 เพชรนะครับผมก็เอาหรือไม่เอาก็แล้วแต่นะครับผมก็แหลมๆสวยๆ ประมาณนี้เลย นี่เดี๋ยวขอกดสุ่มเล่นๆไปก่อนทำลายเพชรให้เพชรเหลือน้อยที่สุดนะครับผมสำหรับคนที่เพชรน้อยจริงๆนะครับผมฟังดีๆนะครับผมโคตรดีบอกเลยกิจกรรมนี้นี่ครับผมก็คือเป็นกิจกรรมทางด้านของการเติมเนี่ยแหละก็คือเหมือน top up เนี่ยแหละคือแล้วมันจะคูณแบบโหมหาโหดนะครับยิ่งน้อยยิ่งดีนะจะได้เปอร์เซ็นต์การเติมได้แบบโคตรคุ้มนะครับผมและเติมยังไงแบบฟรีเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมก็ตั้งใจฟังนะครับผมไม่ได้หลอกนะครับผมให้เรากดเข้าไปตรง Rush in Mode นะครับผมก็คืออีตรงที่พูดขึ้น 7 วันนะวันนี้วันแรกนะครับผมนี่เลยแพ็คเพชรสุดคุ้มนะครับผมเห็นไหม มันจะวิ่งเห็นไหมก็คือใครที่มีเพชรเยอะมันก็จะแพงนะครับผมแต่ถ้าเกิดใครที่มีเพชรน้อยพี่ก็เลยทำลายเพชรพี่ไปซะหมดเลยนะครับผมเหลือ 12 เพชรเอง ประมาณนี้เลยนี่ใครมีเพชรน้อยนะฟังดีๆนะครับผมและอยากเติมเกมแบบฟรีๆหรืออยากหารายได้เสริมก็ได้นะครับผมหรืออยากเติมเกมตลอดไปเลยก็คือเติมยังไงก็ได้ไม่ลำบากนะครับผมก็หาเงินด้วยตัวเองเนาะโอเคประมาณนี้เลยเติมแบบฟรีๆเลยนะครับผมแล้วเติมยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมแพ็คสุดคุ้มนะครับผมยิ่งเพชรน้อยๆก็ยิ่งดีมันต้องใช้39นะ39 บาทนะครับผมมาพี่ขอแนะนำแอปนี้เลยนะครับสำหรับคนที่ไม่มีเงินเติมนะครับหรืออยากเติมเกมนะครับผมนี่เลยแอปนี้หน้าตาเป็นอย่างนี้นะบางคนบอกการพนันไม่ใช่อยู่ใน Play Store นะครับผมลองไป search ดูได้เลยก็คือ Happy Dummy นั่นเองนะครับผมขอแนะนำเลยนะคือมันดีจริงๆนะคือพี่ใช้เติมเกมตลอดเลยนะครับผมก็เติมยังไงก็เก็บ coin นั่นเองนะครับผม coin ได้จากไหนครับหนึ่งนะครับผมก็คือการเช็คอินรายวันแล้วก็เล่นกิจกรรมของมันใส่โค้ดของมันอะไรประมาณนี้มันแอปมันมีให้ใส่โค้ดเก็บโค้ดนะครับผมนี่เลยก็กดแลกบัตร True Money ตรงนี้ได้ด้วยนะครับผมก็ไปเติมเกมทางด้านของTrue Money Wallet นะครับผมหรือจะเป็น เติมเข้าไปใน TrueMoney Wallet หรือจะไปเติมในเว็บไอเทมเกมก็ได้ และก็ยังสามารถขายเหรียญได้ด้วยนะครับผมเอาเหรียญมาขายเนี่ยช่องทางขายได้หมดเลยนะครับ ตรงนี้เลยขายเป็นเงินได้หมดทุกอย่างเป็นเงินได้หมดเลย เอาไปเติมเกมได้เลย100ก็เติมเกมได้300เพชรแล้วปะอ่ะเดี๋ยวเราจะทำการเติมให้ดูนะครับ แต่ก่อนอื่นนะสำหรับคนที่สนใจนะครับผมให้กดไปที่โหลดมาแล้วนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างให้กดไปที่คำว่าเชิญนะครับผมเชิญเสร็จนะครับผมให้กดเข้ามาตรงนี้นะครับ แล้วกดคำว่าผูกนะครับผมผูกตรงนี้เลยนะครับผมกดคำว่าผูกไปเลย ก็คือลิงก์อยู่ด้านล่างครับ แล้วก็กดเข้ามาตรงคำว่าเชิญ แล้วก็กดคำว่าผูกนะผูกเสร็จนะครับผมอย่าลืม สำหรับคนที่อยากได้ coin เยอะๆนะครับผมได้ coin พี่ไปด้วยใครที่ใส่โค้ดพี่ได้ coin พี่ไปเลยนะครับผมก็อย่าลืมใส่ตรงนี้ใส่เสร็จก็จะสามารถถอนเงินได้นะครับ ก็จะได้ coin เพิ่มไปด้วยนะครับผมประมาณนี้เลยก็เป็นโค้ดของพี่เอง ก็สำหรับคนที่เขาใส่โค้ดพี่นะครับผมก็จะได้ coin เพิ่มไปเพื่อแลกบัตร TrueMoney เลย เกมเก็บ coin แหละก็คือทำแต้มเล่นเกมอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมก็จะมีกิจกรรมของมันก็คือเช็คอินรายวันนี่แบบนี้เลยสำหรับคนที่โหลดมานะครับผมก็มีการเก็บ coin อย่างนี้ด้วย มีกิจกรรมแจก coin ด้วยอะไรเยอะแยะกิจกรรมเกมมันก็มีอยู่แล้วนะครับผมมาเสร็จแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าแลกยังไงนะครับผมก็ทำการกดเข้ามาตรงรูปหมูแล้วก็เข้าไปเลยนะครับผมกดเข้ามาปุ๊บมันจะเด้งขึ้นมาอย่างนี้นะครับผมสมมติน้องๆโหลดมาเก็บ coin เยอะแล้วนะครับผมมี2ทางเลือกให้เติมเงินแบบ เบอร์โทรศัพท์นะครับผมก็พี่ขอแนะนำว่าสำหรับคนที่โหลดและใส่โค้ดพี่ก็เอาโค้ดตัวเองไปส่งให้เพื่อนแล้วให้เพื่อนโหลดก็จะได้ coin เพิ่มไปอีกนะครับผมประมาณนี้เลยอ่ะสำหรับคนที่อยากไม่มีบัตรไม่มี TrueMoney Wallet นะก็เติมเงินเข้ามือถือไปเลยเบอร์ซิมนะครับแล้วก็กดให้มันหักในซิมนะครับผมแบบนี้เลย ประมาณโหได้เยอะอยู่นะนี่หรือจะอยากได้บัตร TrueMoney เติมแบบนี้นะครับผมก็ฟังดีนะครับผมระบบแรกก็คือแรกเลยก็คือแล้วแต่ coin ที่น้องเก็บมานะครับยิ่งเก็บเยอะก็ได้เยอะนะครับผมก็เอาโค้ดของน้องๆแหละ ไปให้เพื่อนใส่นะครับผมน้องๆก็จะได้ coin เพิ่มไปอีกแต่สำหรับคนที่ใส่ โค้ดพี่นะก็จะได้ coin ไปเนี่ยพี่ก็ทำการแลกกดแลกได้เลยนะครับของก็จะเข้าตี 5อีกวันหนึ่งนะครับผม แล้วก็จะเป็นแบบนี้เราก็รหัสตรงนี้ไปเติมเกมนะเว็บไอเทมเกมหรือจะเติมในบัตร TrueMoney Wallet ก็ได้นะครับผมเติมในแอปมันก็ได้ แล้วก็โอนเงินออกพร้อมเพย์นะครับผมแล้วเอามาเติมเกมได้แบบฟรีๆเลยหรือจะหารายได้เสริมก็ได้นะครับผมพวกพี่ขอแนะนำอย่าลืมนะครับลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างนะครับอย่าลืมใส่โค้ดพี่ด้วยนะครับผมเสร็จปุ๊บ เราก็เอาเลขตัวนี้นะครับพิมพ์เข้าไปใน Google นะครับผมก็พิมพ์ว่าเติมเกม Free Fire เติมเกม Free Fire เสร็จใช่ไหมครับผมมันก็จะเด้งเข้ามาแล้วกด Login UID เดิมแล้วก็กดไปที่ True Money Wallet นะครับผมแล้วก็เอาเลขเมื่อกี้ที่เรากดแลกมาใส่ตรงนี้แล้วกดเติมเกมปุ้มเข้าเลยเรียบร้อยนะครับผมเติมเกมได้ฟรีหรือจะเติม เข้า True Money Wallet แล้วโอนนะครับสำหรับคนที่สนใจครับลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างและอย่าลืมกดคำว่าเชิญตรงนี้นะครับผมบอกเลยสำหรับคนที่อยากได้ coin เยอะๆอย่าลืมนะครับผมและให้กดคำว่าอะไรให้กดคำว่าผูกตรงนี้นะครับผมถ้าผูกตรงนี้เสร็จแล้วนะครับสำเร็จเสร็จแล้วนะครับผมก็คือไปต่อกันเลยที่ อย่าลืมนะครับขอเลยว่าอย่าลืมใส่โค้ดพี่นะครับผมถ้าไม่ใส่จะไม่สามารถถอนเงินได้ไม่สามารถได้ coin เพิ่มนะครับผมสำหรับคนที่ใส่โค้ดพี่นะครับผมลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างนะอย่าลืมใส่ โค้ดพี่เข้าไปด้วยนะครับก็จะได้ coin เพิ่มไปเลยนะครับผมประมาณ300ถึง 1,000 coin นะครับผมแป๊บเดียวก็เติมเกมได้แล้วนะโอเคประมาณนี้เลยนะครับผมขอแนะนำเลย Happy Dummy ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างนะครับผมมาบอกไปแล้วเทคนิคที่เติมเกมเติมอย่างนี้นะครับผมสำหรับพี่นะก็คือเพชรยิ่งน้อยยิ่งดีนะครับผมเดี๋ยวเราทำการเติมสักแป๊บหนึ่งครับ39 บาทนะครับผมด้วยบัตร TrueMoney จากเกม Happy Dummy เรียบร้อยนะครับก็จะได้มาเป็นแบบนี้เลย520 เพชรนะครับโคตรคุ้มเอ้าถ้าใครไม่เอาก็ไม่ต้องเอานะครับแต่พี่บอกเลยว่าสำหรับสายฟรีนะครับฟังทางนี้นะ ไปโหลดแอปนั้นมานะครับผมแล้วก็เอาโค้ดของตัวเองไปให้เพื่อนนะครับผมน้องๆก็จะได้ coin เสร็จน้องก็ไปแลกแล้วก็เติมเกมเลย ไปเติมเข้า True Money Wallet หรือไม่มีก็เติมให้มันหักเบอร์ในซิมนะครับ2กรณีนะก็500เพชรอย่างนี้ก็จะเป็นของน้องไปเลยนะครับผมขอบอกเลยว่าโคตรคุ้มคุ้มจริงอ่ะบอกเลยแล้วก็มีเทคนิคให้ด้วยนะก็ประมาณนี้เลยก็อย่าลืมไปทำกันนะครับผมลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างเลยนะครับผมหรือจะพิมพ์ในPlay Store ว่า Happy Dummy แล้วอย่าลืมใส่โค้ดพี่ก็ได้ coin ไปเลยประมาณ 1,000 นะครับผมแล้วแต่เนาะประมาณนี้สำหรับคนที่สนใจนะพี่ก็มีเทคนิคดีๆมานำเสนอประมาณนี้แหละโอเคประมาณนี้เลยนะครับผมก็ได้มาแล้ว520 20เพชรใช่ไหม แล้วเราจะทำอะไรบางคนอยากได้หมัดก็แล้วแต่ไปเอาได้นะครับผมหรือ ถ้าเป็นพี่นะครับผมพี่ก็จะเอามาละลายเล่นนะครับผมยังไงมันก็คุ้มใช่ไหม คุ้มสุดๆเลยนะครับผมก็เอามาทำอะไรก็มาซื้อสิทธิ์ขั้นสูงเล่นๆไปนะครับผมเล่นๆตรงไหนคือมันก็ดีตรงที่มันมีทางด้านของหลากหลายนะครับผมก็ซื้อเก็บไว้เนี่ยแหละพี่ก็ซื้อเก็บไว้คือชุดอาจจะไม่ชอบแต่ก็ชอบพวกไอเทมต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็น ทางด้านของโทเค็นหินอัปปืนหรืออะไรต่างๆทั้งหมดทั้งมวลเลยนะครับบอกได้คำเดียวว่าดีคุ้มมากมายนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับผมก็ทำการกดรับภารกิจที่ทำมานะครับผมให้หมดให้ทั้งสิ้นเลยนะครับผมแล้วก็กดทางด้านของการรับทั้งหมดเลยนะครับผมประมาณนี้เลยแต่สำหรับคนฝากไว้ก่อนนะก่อนเดี๋ยวพี่จะฝอยฟังก็คือ คนที่สนใจจริงๆเนี่ยผมมันสามารถเป็นรายได้เสริมด้วยนะครับผมสำหรับน้องที่ใส่โค้ดพี่เข้าไปหรือกดลิงก์ดาวน์โหลดด้านล่างนะครับผมแล้วก็ใส่โค้ดพี่ปุ๊บน้องก็จะได้ coin พี่ไปเลยนะครับผมประมาณ 1,000 coin ไปแลก บัตร TrueMoney นะครับผมแล้วก็ เอาโค้ดของน้องหรือลิงก์ของน้องส่งให้เพื่อนไปเลยยิ่งส่งมากก็ยิ่งได้มากนะครับผมประมาณนี้เลยก็แนะนำเนาะประมาณนี้เลยโอ้โหสุดยอดไปเลยบอร์ดโอ้โหอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับชิวๆนะครับผมหรือ นี่อะไรเอ่ยนี่โอ้โหระเบิดสวยนะบอกเลยระเบิดสวยนะห้ามพลาดนะระเบิดสวยนะระเบิดสวยนะนี่ระเบิดสวยนะระเบิดสวยนะโคตรได้โคตรโดนบอกเลยโคตรได้โคตรโดนนะครับผมต่อไปอะไรเอ่ยต่อไปเลยต่อไปเลยนี่กล่องดวงใจนะครับผมโอ้โห โคตรดีต่อไปอะไรเอ่ยต่อไปอะไรเอ่ยต่อไปอะไรเอ่ยโอ้โหกระเป๋ากระต่ายนะครับผมสวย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 ทั้งหมดเลยนะครับผมหรือจะเป็นทางด้านของชุดก็ดีนะครับผมเนี่ยเห็นไหม319เพชรเป็นไงฟาดซะสวยเลยแจ่มแจ้ง แจ่มแจ้งเลยนะครับผม เฮ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่เท่าไหร่อะ520เพชรนะ300ไอ้520เพชรเติม39 บาทนะครับผมก็แอปดีๆก็เติมเกมฟรีด้วยนะครับผมบอกเลยนะครับผมพูดผิดพูดถูกต้องขออภัยด้วยก็คือเพชรยิ่งน้อยยิ่งดีนะครับผมสำหรับสายฟรีนะเพชรศูนย์ยิ่งดีใหญ่เลยมันยิ่งลดมากเลยนะครับผมประมาณนี้เลยมาเดี๋ยวเปิดกล่องของทั้งหมดเลยนะครับก็คุ้มแล้วล่ะก็คือก็เติม39เพชรนะครับผมก็คือได้เลยก็คือได้ไอ้39 บาท แม่39 บาทนะครับก็ได้ประมาณ520เพชรนะครับผมก็ประมาณนี้เลยเนาะเนี่ยเอามันหายไปแล้วก็คือกิจกรรมมันจบแล้วนะโอเคประมาณนี้เลยนะครับผมนี่อย่าลืมกดจองด้วยนะครับผมจองตรงนี้เลยนะครับผม ก็คือการอัปเดต patch ใหม่นั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวฝากกดติดตามไว้ด้วยนะเดี๋ยวจะมีอะไรใหม่ๆมาเดี๋ยวพี่จะทำให้ดูนะครับผมมีอะไรใหม่มีอะไรแบบมาใหม่ล่าสุดสายฟรีห้ามพลาดนะครับผมหรือใครเติมเพชรแล้วก็มาสุ่มนี่เอาชุดพวกนี้ก็ได้นะชุดออร์แกนนิกนะครับผมสวยสวยพี่ชอบสีเหลืองไงพี่ใส่สีเหลืองอยู่นะหรือจะเป็นสีแดงสีนี้ก็ดีนะครับผมอย่าลืมสำหรับคนที่สนใจลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างนะเติมฟรีๆเลยนะครับผมใส่โค้ดพี่ได้คอยเพิ่มไปฟรีๆเลยโอเคเจอกันคลิปต่อไปครับบ๊ายบาย